สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนรักลุงพลแฟนคลับตัวจริงฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง ช่องไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆทุกวันครับความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube เจ้าปู่ Channel ได้พูดไว้ดังนี้ครับ ถ้าเกิดว่าโกเต็กยอมรับออกมา ด้วยขบวนการสอบสวนสืบสวนเนี่ยไม่ใช่ว่าคุณยอมรับออกมาเสร็จปุ๊บอ่ะจบ ไอ้นี่ยอมรับเรียบร้อยแล้วน่ะใส่กุญแจมือปุ๊บตัดสินโทษปุ๊บเข้าคุกปุ๊บจบมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ถ้าสมมุติว่าไอ้นี่มันยอมรับ เสร็จเรียบร้อย ยังไม่ติดสินโทษนะครับ ต้องเอามันน่ะไปสอบสวนสืบสวน ให้มันทำแผนว่ามันอุ้มน้องยังไง แล้วก็สอบปากคำเพิ่มเติมว่าทำคนเดียวจริงหรอ ทำยังไง มีใครร่วมไหม ถ้าบอกว่าไม่มี ทำแผนเกิดนู่นเกิดนี่ มันทำคนเดียวมันจะทำยังไงอุ้มยังไง สมมติว่าคุณบอกว่าท่อนไม้มาฆ่า ผมเป็นคนตัดเอง ผมยอมรับเลยผมเป็นคนตัดเองโอเคคุณยอมรับว่าคุณตัดเอง ยังไม่ได้ตัดสินโทษนะครับ ยังไม่ได้จำคุกนะ เอาคุณไปสอบสวนก่อนพอคุณตัดเสร็จคุณเอาไม้ลงมายังไงหรอคุณทำแผนสิอ้อ ผม ไม่ทำแผนแต่ผมน่ะจะเล่าบอกให้ฟัง ผมตัดเสร็จผมก็อุ้มท่อนไม้ลงมาข้างล่าง เห็นมัน เป็นไปได้หรอวะ ท่อนไม้ใหญ่ๆขนาดนี้น่ะ มึงคนเดียวน่ะจะอุ้มลงมาได้หรอ มันมองความเป็นไปได้ความเป็นไปไม่ได้ที่คนคนนี้คนเดียวบอกว่า ยอมรับว่า ตัดคนเดียว แล้วอุ้มท่อนไม้ลงมาคนเดียวมันเป็นไปไม่ได้ มันต้องมีมากกว่าหนึ่งคน ถึงจะแบกไม้ลงมาได้ เหมือนกันถ้าสมมติว่ามันยอมรับว่า มันทำคนเดียวในคดีของน้อง เขาจะสอบปากคำว่า ทำยังไง มันทำคนเดียวไม่ได้แสดงว่ามึงยอมรับผิดคนเดียวแต่ว่าพอมึงเล่าเหตุการณ์ เหมือนมึงทำคนเดียวไม่ได้มันต้องมีมากกว่าหนึ่งคนอยู่แล้ว ดังนั้นน่ะ มันต้องมีการ สอบสวนมีการเค้น ยอมพูดออกมาเถอะว่าใครร่วมมือด้วย ความเป็นไปได้ในการทำคนเดียวน่ะเป็นไปไม่ได้ไม่ใช่ว่ายอมรับ ผิดน่ะ สั่งจำคุก มันไม่ใช่นะต้องมีการ สอบเพิ่มเติม ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้ว ได้พูดไว้ดังนี้ครับจำได้ไหมครับว่าเมื่อวานมีเหตุการณ์ที่ผมเคยเล่าให้ฟัง มันออกไปหาน้าอีกคนหนึ่งหนูผีออกไปหาเพื่ออะไร ความลับแตกแล้วออกไปหาน้าอีกคนหนึ่งทำไมฟังนะครับเมื่อวานมีการเข้าไปเจรจากันเข้าไปเป่าหูน้าคนนั้นที่ผมบอกไปว่าหนูผีเข้าไปหาน้าผู้หญิงคนนั้นมันหลุดออกมาเข้าไปเป่าหูเรื่องอะไรเข้าไปเป่าหูไปใส่ร้ายลุงกับป้าว่าลุงกับป้าเนี่ย กำลังจะโยนความผิดให้กับมันเป็นไงล่ะครับลุงกับป้าโยนความผิดให้กับน้าหนูผี มันเป่าหู น้าคนนั้นแต่น้าคนนั้นน่ะด้วยความร้อนรนกลัวเป่าหูว่า รู้ไหมน้องหายหน้าบ้านมึงเนี่ย พ่อพระเอกกับแม่นางเอกโยนความผิดให้กับมึงเพราะอะไรเพราะน้องหายหน้าบ้านมึงมึงจะไม่เห็นเลยหรือ นี่แหละครับ เป็นความที่หนูผี เข้าไปเป่าหูเพื่อให้น้าคนนั้นออกห่างไปจากป้า ก็ไม่เป็นไรก็ดูกันไปยาวๆเกิดการเป่าหูภายในครอบครัว เกิดจากการวางแผนกันในครอบครัวเพราะกลัว ตอนนี้น่ะมีหลายช่องหลายคนที่สงสัย คอยจับผิดรู้พฤติกรรมแล้วทุกคนต่างตาสว่างแล้วทุกคนในครอบครัวนี้ มันเดินเป่าหูทุกคนมันพยายามเดินไปหาน้าคนนั้นเพื่อเจรจาเรื่องนี้แหละครับ ไปใส่ร้าย เป่าหูด้วยร้อนรนกลัวความผิดมาหาตัวเองเพราะสิ่งที่ตัวเองพูดในไลฟ์สดทุกๆคนมันจะหลุดออกมา หาของมันเอง เตือนมึงทำอะไรเขารู้หมดอย่าคิดว่าเขาไม่รู้ในสิ่งที่มึงทำระยำไว้ขอเตือนไว้เลย เบาได้เบานะ มึงน่ะพูดออกมาแล้วว่าน้องหายหน้าบ้านน้า ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ทนายสมเกียรติได้พูดไว้ดังนี้ครับ วันที่ 8 นี้มาฟังกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นวันที่ 8 มีนาคมคือวันอะไรที่ลุงพลกับป้าแต๋นและทีมงานทนายจะต้องเดินทางไปที่ศาลมีความสำคัญอย่างไรคือวันที่ศาลนัดพร้อมสอบปากคำให้การจำเลย ทุกท่านจำได้ไหมครับครั้งแรกที่มีการนัดสอบปากคำให้การจำเลยนั้นทางฝั่งโจทก์และฝ่ายจำเลยได้มีการยื่นบัญชีพยานเข้าไปในระบบของศาล เข้าไปในสำนวนได้ข่าวว่ามีพยาน142ปากจำเลยมีอยู่ประมาณ60กว่าปาก สงสัยสืบกัน2ปีก็ไม่จบครับทุกท่าน ศาลท่านก็เลยเห็นว่าการที่พยานของฝ่ายโจทก์ที่มาถึง100กว่าปาก มันเป็นพยานที่อาจจะไม่เกี่ยวข้อง 1. อาจจะเป็นพยานบอกเล่าไม่ใช่ประจักษ์พยานที่เห็นกับตาได้ยินกับหู และบางส่วนก็เป็น พยานในโลกโซเชียล ซึ่งไม่เกี่ยวข้องศาลก็เลยมีความเห็นในการ แจ้งให้กับทางคู่ความทั้งสองฝ่ายไปตัดพยานให้ตัดพยานทิ้ง เอามาทำไมตั้งเยอะตั้งแยะ100กว่าปากเอามาทำไม142ปากเอามาทำไม60กว่าปากศาลก็เลยแจ้งให้ทางคู่ความไปตัดพยาน เพราะฉะนั้นน่ะในวันที่8นี้มีความสำคัญมากนะได้ข่าวว่า100กว่าปากเอามาจากตามข่าวตามหนังสือพิมพ์จริงๆน่ะเอามาเยอะเกินไป ให้หาพยานที่รู้เห็นเหตุการณ์ให้หาพยานที่สามารถชี้ชัดได้เลยว่าทำผิดจริง 2-3 ปากก็พอแล้ว การนำพยานบุคคลเข้ามาเยอะๆมันแสดงให้เห็นว่าคนที่เป็นประจักษ์พยานที่มีน้อยมากหรือไม่มีเลยอันนี้ผมวิเคราะห์นะเขาเรียกว่าพยานฟุ่มเฟือย เป็นการเอาพยานมาแบบฟุ่มเฟือยมากเสียเวลาสืบมากเกินไปศาลได้หารือกับคู่ความว่าให้ไปตัดพยานออก ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ตาชาญกกอกได้พูดไว้ดังนี้ครับเรื่องยายให้ตาไปอยู่กับคนน้นคนนี้ตาอยู่กับ FC ทั่วประเทศไม่รู้จะไปอยู่กับใครทั่วโลก ว่ามาพูดหวานกับคนนั้นคนนี้ก็ให้ไปอยู่กับเขาโหแก่แล้ว 60-70 ปีแล้ว ใครจะเอาไปเลี้ยงมันหมดราคาแล้วมันหมดค่าแล้วยายไม่คิดถึงเลยลูกไม่คิดถึงเลยปัญหาของพ่อคนนี้ ตาก็ไม่รู้จะพูดยังไง คือเวลาเราคุยเราพูดกับ FC คนที่เรารักถ้าวันไหนตาจิตใจตาดีแม้จะเสียน้ำตา ยังเปลี่ยนเลยครับมันเป็นแบบนี้ตลอดเวลาตาน้อยใจท้อใจอะไรร้องไห้ เสียงมันจะแหบบ้านก็มีที่นาก็มีทำไมมันไปไม่ได้ มาอยู่กับลูก สบายใจไหม แล้วคิดย้อนดูว่าให้เรามาอยู่กับคนอื่นเราสบายใจไหมอันนี้คือความจริงบางครั้งก็สบายใจ ถ้าหากเราไม่มีปัญหา แต่ถ้าหากเรามีปัญหาความสบายใจมันไม่มีนะครับ ตาก็เพิ่งออกมาจากบ้านไม่รู้ว่ากี่เดือนแล้วตาจำไม่ได้ 2-3 เดือนแล้วมั้ง ขอบคุณทุกคนที่เข้าใจตารักลุงพลป้าแต๋น วันที่ 8 ขอกำลังใจจาก FC ด้วยนะครับ FC คนที่รักลุงป้า FC คนที่รักตาชาญ วันนั้นตาจะได้ขึ้นศาลเป็นวันแรก เพราะตาก็เคยบอกมาแล้ว จะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ตาขอยืนยันคำเดียว ไม่ขอเปลี่ยนคำพูด คำพูดที่ตาพูดออกไปแล้ว มันคือความจริง ใครจะว่ายังไงก็ช่าง คือตาต้องมั่นใจในคำพูดของตัวเอง ตาถึงมายืนอยู่ตรงนี้ แม้ลูก ยาย ไม่มาหาตาก็ปล่อยไป ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้ว ได้พูดไว้ดังนี้ครับ ความลับแตกอีกแล้วครับ พฤติกรรมเลวๆของมันโผล่มาอีกแล้ว ผมบอกเลยว่าหนูผีเอาอีกแล้ว พฤติกรรมแตกมาอีกแล้ว มันเลวระยำอีกแล้ว ข่าวรั่ว ข่าวภายในบ้าน รั่ว เลวจริงๆ ข่าวรั่วเรื่องอะไร จากประเด็นที่ผมเคยฉะไปก่อนหน้านี้ มีคนไปเตือนมัน มีคนในครอบครัวไปเตือนมัน ยายเตือนมัน น้าเตือนมัน มันไม่ฟัง เกิดการทะเลาะกันภายในครอบครัวแล้ว ณ ตอนนี้กับวีรกรรมที่มันทำเลว เขาเตือนมันไม่ฟัง น้องคนเล็กออกมาดิ้นครับ ออกมาเตือนหนูผี ให้หยุด นู่นหยุดนี่น่ะ เดี๋ยวเรื่องมันจะเข้าตัว แล้วก็ออกมาเตือน แม่ก็ออกมาเตือน แต่เกิดมีปัญหากันภายในครอบครัว ทะเลาะกันภายในครอบครัว สดๆร้อนๆ เลวไหม ใครเตือนก็ไม่ฟัง ใครห้ามก็ไม่ฟัง กูต้องเอาความคิดของกูเป็นใหญ่ กูต้องเป็นหนึ่ง กูต้องมาเหนือ แต่สิ่งที่มึงคิดว่ามึงมาเหนือ มันกำลังสร้างความเดือดร้อนให้กับคนในครอบครัว มึง เข้าน้าคนเล็ก ทำไงล่ะทีนี้ ดิ้นแล้วครับ เกิดการดิ้นภายในครอบครัว มีปัญหากันภายในครอบครัว แต่ปิดข่าว แต่ข่าวก็รั่วออกมาถึงหูกู อย่าคิดว่ากูไม่รับรู้กับสิ่งที่มึงทำกันอยู่นะ กูก็มีทีมงานของกูน่ะ เส้นสายของกูอยู่ใกล้ๆกับมึงเหมือนกัน เฝ้าดูพฤติกรรมของมึงน่ะอยู่เหมือนกัน กูมีชาวบ้านเป็นหูเป็นตาให้กับกู และคอยส่งข่าวให้กับกู มีคนส่งข่าวมึงให้ตลอด อย่าคิดว่าใครไม่รู้ กูสั่งทุกคนจับตาดูพฤติกรรมของมึงและภายในครอบครัวของมึงมานานเหลือเกิน